ลูกหลานได้มรดกมาเป็นบ้านปู่ย่าตายายเก่า แล้วตอนเนี้ยปู่ย่าตายายก็เสียไปหมดแล้วนะ ก็เขาก็ยกบ้านหลังนี้ให้ ตอนนี้พอไปอยู่เนี่ย พอตกกลางคืนมาเนี่ย มันเหมือนมีคนเดินไปเดินมาในบ้านเนี่ย มันเกิดจากอะไรครับ บ้านหลังนี้ไม่ได้อยู่มานานแล้ว
ถ้าว่าเป็นบ้านร้างนี่ ถ้าเราปล่อยร้างไว้เป็นปี 2 ปีนี่ แน่นอนที่สุดเลยพวกสัมภเวสีไม่มีที่อยู่ ถ้าเราทิ้งเป็นปี 2 ปีอย่างนี้แล้วมันมีสัมภเวสีมาอยู่ สิ่งแรกที่จะต้องแก้เลยก็คือไปนิมนต์พระมาทำพิธีสวดเจริญพุทธมนต์ เอาตะปูเก้าดอกเอาไปไว้ในขัน ถ้าเราเชิญ ถ้าพูดว่าเราเชิญเขาแล้วเขาไม่ออกนะ เราทำพิธีเชิญเขาก็มีผลหมากรากไม้ มีอะไรเชิญเขาออกก่อน ถ้าเราขึ้นไปอยู่แล้วมันยังเห็น มันยังมี เขาไม่ยอมออก ก็ต้องนิมนต์พระมา มาทำพิธีเจริญพุทธมนต์ แล้วเอาตะปูเก้าดอกนะไปใส่ในขันที่หลวงพ่อท่านเจริญพุทธมนต์นะ เอาไปใส่ไว้ในขัน เสร็จเมื่อเจริญพุทธมนต์เสร็จเอาตะปูตัวนั้นเนี่ยตอกเสาเลย ถ้าว่าเคสนี้ไม่ยอมออกนี่ ต้องต้นกำจัด ต้นกำจาย ฝัง เอาไปฝัง
ฝังในบ้านนะ
ฝังรอบดินเลย นี่ต้นกำจัดนี่ อันนี้เป็นต้นกำจัด ถ้าต้นพระกำจายนี่ ต้นมันจะออกขาวๆ ต้นพระกำจัดนี่ต้นมันจะเป็นสีแดง เอาไปฝังไว้แปดทิศบ้าน ฝังไว้ในที่บ้าน
กระจุยหมด
กระจุยหมดไม่เหลือ แต่ว่าเราอย่าไปทำหนักเกิน ต้องเบาๆ ก่อน ถ้าเขาไม่ยอมออกจริงๆ ก็ต้องทำ เพราะว่าเขาไม่มีที่อยู่ เขาเรียกว่าเจ้าไร้ศาล สมภารไร้วัด พวกสัมภเวสีไม่มีที่อยู่ เห็นบ้านร้างแล้วก็ไปสิงสถิต สัมภเวสีบางที่นี่ตายก่อนอายุ ก่อนที่จะกำหนด เหมือนรถชนโดนยิงตาย ประสบอุบัติเหตุตาย แต่ยังไม่ถึงวาระที่จะตาย แล้วก็เขาก็ยังไม่เอาตัวไป ก็ล่องลอยตามทางสามแพร่งหาที่สถิตอยู่ตามที่ตามบ้านเขาอย่างนี้แหละ ถ้าเป็นบ้านร้าง นี่สัมภเวสี
ขอบคุณครับอาจารย์
ครับ